สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Matsumoto Channel ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเรื่องงามยามดีนะครับ มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเสื้อ streetwear นะฮะที่ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีไว้ในครอบครองครับ แล้วก็หลายๆคนก็กำลังสะสมอยู่ด้วยนะฮะเป็นอีกหนึ่งเสื้อที่ ผมคิดว่าราคาไม่ได้แรง ซะทีเดียวและก็ มีความน่าหลงไหลมี story มากมายนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลง detail ลงลึกไปขนาดนั้นนะฮะสำหรับเสื้อ ที่เรากำลังพูดอยู่ตอนนี้นะฮะกับแบรนด์ที่ชื่อว่า stussy ครับ ถ้าพูดถึง stussy นะฮะก็แน่นอนนะครับเป็นอีกหนึ่ง streetwear นะฮะที่ก่อตั้งมาจากคุณชอน stussy ใช่ไหมครับที่ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบประวัติกันพอคร่าวๆครับความโด่งดังนะครับของเจ้าแบรนด์นี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะด้วย สไตล์แล้วก็ตัว โลโก้นะฮะลายเส้นที่มีความโดดเด่นนะฮะที่เป็นลายเส้นเขียนแบบนี้นะฮะซึ่งนะครับก็ ถูก นำไปใส่โดยเหล่าเซเลบ มากมายด้วยเช่นเดียวกันก็เลยเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาเรื่อยๆ และจนทุกวันนี้เนี่ยมองไปทางไหนนะฮะเราก็มักจะเห็นครับ เสื้อ stussy ในหลายๆพื้นที่นะครับผมเองนะครับจริงๆก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็น fashionista มากสักขนาดนั้นแต่รู้สึกว่า พอได้เห็นแค่โลโก้นะฮะเป็นคนที่ชอบพวกเรื่องดีไซน์หรืออะไรเงี้ยพอได้เห็นโลโก้ก็รู้สึกว่าอุ๊ย มันสะดุดตามากๆครับแล้วก็ได้ มีการเริ่มสะสมครับแต่ก็ยังเป็นใน Collection ที่ไม่ได้ว่า หายากหรือ rare ซะขนาดนั้นนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมา พูดคุยมาเปิดกรุนะฮะของ Collection เสื้อ stussy นะครับให้กับทุกคนนะฮะได้ เห็นกันนะฮะแล้วก็เพื่อที่หลายๆคนอาจจะแบบช่วยดูด้วยว่าเฮ้ย รุ่นนี้คุณมีอยู่หรือเปล่าหรือว่า มีรุ่นไหนที่น่าสนใจอาจจะมาแนะนำในใต้คลิปกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งการสะสมของผมเนี่ย แน่นอนว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากจะไปซื้อ stussy เนี่ยก็มีช็อปที่ Central Embassy นะฮะในประเทศไทยของเราเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เป็น Official Store เลยนะครับก็ ของก็มักจะหมดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่า ถ้าไปช่วงดีๆมันก็ยังมีของบางอย่างที่ยังอยู่มีหมวกมีของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้หนีห่างจาก เวลาเราบินไปซื้อช็อปที่ต่างประเทศมากสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งถ้าแบบใครไม่ได้มีโอกาสหรือว่าอยากที่จะเป็นเจ้าของนะฮะของเจ้าเสื้อ Stussy เนี่ยก็อาจจะลองซื้อตัวแรกที่ประเทศไทยก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า บางครั้งเขาก็จะมี Collection พิเศษมาให้เราได้สะสมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะฮะว่าใน Collection ของผมเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างเผื่อจะได้ช่วย เช็คกันนะฮะว่าตัวนี้มัน มีอะไรพิเศษยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกครับตัวนี้อยู่ข้างหลังผมเลยนี่ขอไล่เรียงเลยนะฮะตัวนี้เป็น Stussy นะฮะ โอกินาวาครับนี่ข้างหน้าเขียนโอกินาวาเลยนะฮะจะเป็นโลโก้ที่เป็นตัว S สลับกันตรงนี้นะฮะไขว้กันอยู่นะครับตัวนี้ถ้าดูดีๆก็จะเริ่มเก่าแล้วนะฮะเอานี้ซื้อนานมากแล้วนะฮะ นี่เป็น Stussy เห็นไหมอันนี้ ตึ๊ดนี่นะฮะเป็นไซส์ L นะฮะก็จะยังเห็นไหมคือ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรตรงป้ายคอเสื้อเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกปีหรือซีรีส์ของเสื้อในแต่ละยุคด้วยเช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วโหผมตอนแรกนึกว่าหายไปแล้วนะแต่ว่า สุดท้ายกลับมาอยู่จนได้นะฮะกลับมาเพราะด้วยความที่บางทีย้ายข้าวของไปเยอะอะไรอย่างงี้นะฮะก็อาจจะหายไปบ้างนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยไปซื้อที่ช็อปที่โอกินาวาเลยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ไปเดินอยู่มันเดินหาง่ายมากครับใครไปเที่ยวโอกินาวานะฮะแล้วก็ไปเดินที่โคคุไซโดรินะฮะเป็นถนนสายที่อยู่กลางเมืองของเมืองโอกินาวาเลยนะฮะเป็น ถนนที่นักท่องเที่ยวต้องไปเดินนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีซอยเลี้ยวขวาเข้าไปนะฮะแล้วก็จะมี ร้าน Stussy เนี่ยอยู่ข้างๆกับ Undefeated เลยนะครับนี่อันนี้ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยนะฮะ มีความโดดเด่นตรงป้ายข้างในอีกด้วยครับว่าป้ายข้างในเนี่ยมีเป็นสีทองแบบนี้ เป็นทองทองแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็น feel แบบสีแดงๆแบบนี้ นี่เห็นไหม ตึ๊ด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 นะฮะก็จะแบบ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้ก็คือแบบเบลอไปหมดแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเป็น made in California นะฮะตัวนี้ เป็นแคลิฟอร์เนียแล้วก็มีเขียนว่า have good vibe ด้วยนะฮะข้างหลังนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่แล้วเพราะว่า เริ่มอ้วนผมก็อ้วนขึ้นนะซื้อมาหลายปีแล้วยังเป็นไซส์ L อยู่ทุกวันนี้ต้องใส่ XL ตัวนี้สังเกตว่าข้างๆยังมีตะเข็บด้วยนะฮะซึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆในช่วงปีนี้ก็จะไม่มีตะเข็บข้างแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่รักมากแต่จะหาโอกาสบินไปที่โอกินาวาเพื่อไปจับจองอีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับเสื้อ Stussy ตรงนี้นะฮะคือจุดเด่นของโอกินาวาเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของดอกเขาเรียกว่าดอกชบาเป็นดอกไม้ขึ้นชื่อเขานะฮะแล้วก็ เราก็จะมีเขียนว่าโอกินาวาเป็นฟอนต์อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับมา ใครมี สะสมแบบไหนกันบ้างลองแชร์มาบอกกันได้นะครับไปดูกันที่ตัวที่2ครับตัวที่2ขออนุญาตหยิบมาตัวนี้ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ไปซื้อเองเป็นซื้อจากเพจเป็นแขนยาวครับ นี่ข้างหน้า Stussy นะฮะแล้วก็ อันนี้เนี่ย made in Mexico อันนี้เนี่ยผมอ่ะไม่ค่อยมั่นใจว่าแท้หรือไม่แท้แต่ตอนซื้อเขาบอกว่าแท้ ผมก็เลยยังเก็บไว้อยู่แต่เนื้อผ้าเนี่ยสังเกตว่าผ้า Stussy จะเป็นเนื้อแบบกระด้างแข็งๆหน่อยตัวนี้ก็เช่นกันตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสกรีนแบบเป็นยางหนาไงแล้วมันอาจจะร้อนบ้างอย่างเงี้ยผมเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าก็ยังเก็บสะสมเอาไว้นะฮะตัวนี้ไม่ทราบว่า เคยเห็นลายนี้กันหรือเปล่าหรือมันคือปีไหนหรืออะไรยังไงนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่ก็เลยยังเก็บเอาไว้นะ นะฮะถ้าใครทราบก็บอกหน่อยนะว่าแท้หรือไม่แท้อันนี้เห็นป้ายนี้นะ Made in Mexico นี่นะครับนี่ ข้างหลังก็ยังแล้วก็เป็นการเขียนว่าการใช้งานต่างๆนะฮะไปกันที่ตัวที่3ครับหลังจากที่เราได้เห็น2ตัวแรกไปแล้วนะฮะตัวที่3ตัวนี้อุ้ยใช่ตัวนี้เหรอ อันนี้เนี่ยพอหลังจากที่มี2ตัวนั้นเนี่ยก็ห่างหายไปสักพักแล้วก็ข้ามมาที่ ผมอาจจะว่าอันนี้น่าจะผิดต้องเรียงตามนี้ก่อน แฟนไปเกาหลีครับรอบแรก สิ่งหนึ่งที่เรามักจะ เดี๋ยวนี้นะไม่ได้ฝากอะไรซื้อไม่ได้แบบใครไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เราไม่ได้ฝากซื้ออะไรแล้วกลายเป็นเริ่มสะสม Stussy นะฮะที่ มี Collection ที่ในแต่ละต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ต้องมาไล่ตัวนี้ก่อน เสื้อตัวนี้ซื้อที่ ได้มาจากที่เกาหลีนะฮะ store ที่เกาหลีเนี่ยที่เกาหลีเนี่ยมี shop อยู่ shop เดียว chapter ของเขาเนี่ยอยู่ที่ อาปูชองนะฮะซึ่ง คนก็จะแบบไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคนก็จะ เยอะใช่ไหมแล้วก็ ตัวนั้นเนี่ยก็ได้มาจากเนี่ยตัวนี้ได้ตัวนี้มา ที่เกาหลี ตัวนี้จะเป็นลายเส้นโดยปกติสังเกตไหมครับว่า2ตัวแรกของจะเป็นแบบเส้นตัดเส้นหนาใช่ไหมอันนี้จะเป็นเส้นบางมาหน่อยคือตอนที่ซื้อผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นแฟนไปครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่าซื้อมา อะไรก็ได้ Stussy เอามาสักตัวนึงอะไรก็เลยได้ตัวนี้มาเป็นสีเขียวนะฮะสีสันแรงฤทธิ์เลยนะนี่ตัวนี้นะฮะซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มนะฮะที่จะอยากจะสะสม Stussy ใน Collection ที่ เราเห็นว่า มันจะชอบมีเขียนเป็นชื่อเมืองแต่ละที่ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นแฟนไปเกาหลีอีกรอบครับแล้วก็ผมก็เลยโชคดีมากนะฮะซึ่งได้เป็นนี่ Stussy โซอันนี้มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ชอบมากคือโดยปกติผมจะชอบสะสม Stussy ที่ลายเส้นเป็นแบบเส้นหนาเส้นตัดแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ ก็ได้เป็นของโซนะครับ นี่สุดยอดมาก นานๆจะออกมาทีตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะมี มาออกมาอีกแล้วนะอะไรเงี้ย ก็ได้โซมานะครับ หลังจากนั้นครับพอมีโซอธิบายโซกันนิดนึง อันนี้เป็นเริ่มหลังๆปีใหม่เนี่ย หลังช่วงนี้ก็จะเป็น XL แล้ว ตัวนี้ก็เริ่มเป็น Made in Honduras นะครับ แล้วก็ตัวสีเขียวก็เช่นเดียวกันนะฮะ อยู่ในซีรีส์เดียวกันตัวนี้ เป็น Made in Honduras เหมือนกันนะครับ หลังๆมาเนี่ยจะตะเข็บข้างไม่มีแล้วนะ นะฮะ แล้วก็ป้ายข้างใน ก็จะไม่มีป้ายข้างใน จะมีป้ายแค่ตรงนี้ นะฮะ Made in Honduras แล้วก็ประกอบกับหลังจากนั้นเนี่ยช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยมีเปิด chapter ที่ประเทศไทยใช่ไหมฮะ ก็ ปล่อยมี Collection พิเศษด้วยเป็น Collection Bangkok ครับ คือถ้าเป็นที่ไทยในช่วงเปิดช็อปแรกๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเป็นเขียน chapter Bangkok อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมก็ไปโชคดีครับ ไปเดินช็อปวันนั้นพอดี ไม่ใช่สิ หลังจากที่เปิดช็อปมาสักประมาณเดือน 2 เดือน แล้วผมก็ไปเดิน ได้มีโอกาสไปเซ็นทรัลบาซี่ครับ คือมุ่งไปช็อปนี่แหละ เพื่อที่จะไปดูเสื้อ แล้วก็ได้เป็นตัว Bangkok อันนี้มาฮะBangkok นะครับ ก็ได้เป็นอีกหนึ่ง Collection Bangkok มานะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะมีโซ มี Bangkok แล้ว อันนี้ก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันครับ Made in Honduras นั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีตะเข็บข้างนะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ ไม่ได้รีดเสื้อนะฮะ ก็ซักเสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้เลยนะครับ โอเค มาต่อกัน หลังจากนั้นครับก็ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศครับ เราก็เลยแวะเข้ามาที่ รู้สึกเหมือน อันตัวนี้ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศก็เลยไปช็อปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ได้เป็นตัวนี้มา เป็น Stussy อันนี้นะฮะ ที่เขียนว่า Top Gear นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอยู่ในโหมด อันเดียวกันนะฮะMade in Honduras นะฮะ แต่เก็บข้างไม่มีครับ นะฮะ แล้วก็ ข้างในก็ไม่มีป้ายอะไร ชอบเส้นแบบนี้มันเท่ดี แล้วก็หลังจากนั้นฮะ รู้สึกตัวนี้จะได้จากเกาหลีอีกตัวหนึ่งครับ นี้สังเกตว่าถ้าเวลาแฟนไปเกาหลี ก็ฝากให้ไปดูนั่นแหละ แล้วแต่ก็จะได้เป็นเสื้อเป็นเส้นเล็กมาหน่อย แต่นี้จะเขียนข้างหลังว่า Build Thought Worldwide since 1980 นั่นเองนะฮะนี่อันนี้ก็จะสีเขียว เข้มหน่อยนะฮะ แต่อันนี้พิเศษครับ อันนี้เป็นตัว Made in Guatemala ครับ เป็น Stussy นะฮะที่ซื้อที่กัวเตมาลานั่นเองนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายครับ โอ้โห เรียกว่า ตัวนี้เพิ่งได้มาล่าสุดแล้วก็ เป็นอีกหนึ่ง Collection นะฮะที่สีนี่ดูสดใสมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้เลยครับ นี่ โอ้โห อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปเองหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็น made in ไม่ใช่ made in เป็น Stussy มิลานโนนะฮะได้ต้องไปซื้อที่ช็อปที่อิตาลีนะ มิลานนั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้เป็นสีแดงเลยแขนยาวนะฮะ ซึ่งเพื่อนของแฟนไปเที่ยวนะฮะ แล้วก็เราก็ทุกครั้งที่ใครไปต่างประเทศ เรามักจะชอบถามเขาว่า ฝากไปช็อป Stussy ด้วยสิ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้มาเป็นเสื้อตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นแขนยาวนะฮะ แล้วก็ made in Honduras นะครับ ก็น่าจะ ตะเข็บข้างไม่มีเหมือนกันเป็นแขนยาวนะฮะไซส์ XL ข้างในเนี่ย มี เหมือนมีป้ายอยู่นิดๆนะ มีป้ายเป็นอันนี้แต่ไม่รู้ว่าเขียนเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้อะ นะฮะ นี่ ตัวนี้เพิ่งล่าสุดเลยเดี๋ยวต้องเอาไปใส่โอดโฉมสักหน่อย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Collection Stussy นะฮะเสื้อ Stussy ที่เอามาแนะนำกันนะครับ เอามาเรียกว่าอาจจะมาเรียกน้ำย่อยให้ใครหลายๆคน หรือว่าอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าโชว์แล้วกันอ่ะเอามาแชร์เรียกว่าเอามาแชร์นะฮะสำหรับ อีกหนึ่งเสื้อ fashion นะฮะที่ผมว่า มันคลาสสิกแล้วก็ไม่ตกยุคนะเลยแล้วก็แบบว่าก็ยังแบบได้เรื่อยๆ แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมชอบในสไตล์แบบนี้นะฮะถึงแม้ว่า Stussy เองจะมีออกแบบมาหลาย Collection แต่ผมพยายามที่จะเก็บไอ้ที่เป็นลายเส้นที่เป็นเส้นตัดนะครับ แล้วก็ เก็บพยายามถ้าได้ที่มันมีชื่อเมืองของแต่ละเมืองด้วยอีกก็จะแบบรู้สึก ภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจเป็นพิเศษเพราะเหมือนกับเราได้ไปเยือนณประเทศนั้น เราได้มีสะสมอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ใครที่เป็นแฟนๆ Stussy นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะฮะหรือมีอะไรที่อยากจะแนะนำหรือคอมเมนต์นะฮะก็เขียนกันเข้ามาได้นะฮะใน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเควันนี้ จบการ review ของเสื้อ Stussy นะครับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะคลิปหน้าจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันนะฮะก็ฝากติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับกับ Matsumoto Channel นั่นเองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ